จริงๆก็มีความลังเลอยู่ประมาณนึงนะครับผมว่าจะทำวิดีโอนี้ดีหรือเปล่านะเพราะว่าก็ไม่อยากให้มันเกิด อารมณ์ดราม่าขุ่นมัวอะไรในช่องนะเพราะว่าก็มีท่านผู้ชมหลายท่านก็เขียนมาเหมือนกันหลังๆเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นพลังลบนะของลุงแมวเองนะครับที่มันแผ่ซ่านออกมาก็เลยไม่อยากให้มันมีบรรยากาศแบบนี้นะแต่ว่าในอีกแง่นึงนะก็ ลุงแมวก็เป็นมนุษย์ประเภทที่แบบว่าถ้าเกิดมีความรู้สึกอะไรติดค้างในใจอ่ะมันก็ต้องคุยกันนะครับก็ต้องเคลียร์นะถึงจะรู้สึกว่า move on ไปต่อได้นะจะเก็บไว้ข้างในเนี่ยมันไม่โอเคนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกเคลียร์แต่ว่าอย่างน้อยได้พูดเนี่ยก็รู้สึกดีนะครับจากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ลุงแมวไปบ่นๆนะพูดถึงชีวิตก่อนจะเป็นยูทูบเบอร์แสนซับนะแล้วก็พูดถึงอารมณ์คล้ายๆกับความยากลำบากนะแล้วก็ พูดถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยคนมักจะคิดว่าแสนซับเนี่ยจะเป็น benchmark ที่สำคัญใช่ไหมที่จะทำให้เราเหมือนกับ มีรายได้อยู่ตัวแล้วก็มีชีวิตที่ดีได้อะไรทำนองเนี้ยนะเป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าก็พอตอนนี้ใกล้ถึงแสนซับแล้วอีก100คนก็ ไม่สิอีก1,000คนก็จะถึงแสนซับนะแต่ว่าก็ดูเหมือนกับว่าไอ้ความรู้สึกตรงนั้นหรือว่า benchmark นั้นมันหายไปแล้วในโลกยุคปัจจุบันนะแล้วก็พูดว่ามันรู้สึกไม่โอเคยังไงอย่างเงี้ยนะทำไมถึง burnout อะไรอย่างเงี้ยก็มีท่านผู้ชมก็ให้ทั้งกำลังใจมากมายนะครับผมให้ทิปมาด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็กำลังใจก็ล้นหลามเนอะในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีท่านผู้ชมวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าก็เข้าใจว่าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเพราะว่าในเชิงหวังดีนะว่าแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะในช่องลุงแมวเนี่ยมันเป็นอีกแบบนึงนะมันมีคล้ายๆกับว่า มันมีความเป็น คุณภาพมากกว่านี้อะถ้าใช้ในภาพรวมๆแล้วเดี๋ยวนี้เหมือนกับลุงคนหนึ่งมานั่งบ่นๆนะบางทีก็ถือของอะไรสักอย่างใช่ไหมถือสวิตช์ถือเครื่องอะไรแล้วก็บ่นๆแล้วก็เสร็จอย่างเงี้ยแล้วก็จบไปนะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะไม่เห็นมันมีคุณภาพหรือว่ามันไม่มีอะไรเลยนะไอ้ตรงเนี้ยก็เลย อยากมาคุยว่าลุงแมวคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับหรือว่ารู้สึกไงกับเรื่องนี้นะช่องลุงแมวเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าช่องลุงแมวเนี่ยมัน ใช้คำว่าอะไรดีล่ะมัน เหมือนกับตีหัวเข้าบ้านนะมันแบบไม่เห็นมีคุณภาพมีลุงคนหนึ่งมาบ่น บ่นพูดอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำช่องแล้วมันจะได้เงินเหรอหรือคิดว่าแค่นี้ก็ได้เงินแล้วเหรออะไรเงี้ยนะจริงๆอ่ะ มันก็ถูกแล้วมันคำว่าถูกก็คือมันก็ใช่แล้วมันก็ จะเรียกว่าไม่ใช่มันก็คงไม่ใช่อะแต่มันมีหลายอย่างหลายทาง ระหว่างทางเกิดขึ้นเนอะแล้วมันก็คงมีเหตุผลที่ เดี๋ยวนะที่พูดนี้ไม่ได้จะมาแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่นะครับแต่ว่าหมายถึงว่าระหว่างทางของการทำอะมันก็คงมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะ ก็เลยทำให้มันเป็นแบบนี้นะตอนนี้ <laughs> บางอันเข้าใจเหตุผลบางอันจำได้บางอันจำ ไม่ได้นะครับผมก็แต่ว่าที่จำได้อันนึงที่ว่าเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมาเป็นอย่างเงี้ยคือลุงแมวขอเล่านิดนึงว่า ตอนที่ลุงแมวทำช่องอาจจะไม่ได้เรียก คือลุงแมวจำได้ว่าลุงแมวเริ่มทำช่องแบบจริงจังนะเริ่มทำช่องจริงจังจริงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 sub หรือ 10,000 sub นะ ตอนนั้นเนี่ยไม่คิดว่าจะทำช่องจริงจังนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะ ก็ทำให้รายได้ขาดไปนะ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะว่างงานในส่วนนั้นลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลุงแมวก็เลยตัดสินใจจะทำช่องแบบจริงจังในช่วงเวลานั้นนะประมาณ 5,000 หรือ 10,000 sub อะน่าจะเป็นช่วงที่ PlayStation 4 กำลังจะออกมั้ง กำลังจะออกนะก็ Play 3 บิชมา Play 4 อะไรเงี้ยก็แถวๆประมาณ 10 ปี กว่าๆ10 กว่าปีแล้วนะครับที่ผ่านมานะจุดนั้นเนี่ยคือจุดที่ลุงแมวตั้งใจจะทำช่องจริงจังนะแล้วก็พอถึงจุดนั้นปุ๊บอะก็แน่นอนในสไตล์ของคนทำช่องใหม่เนอะเราก็เอ๊ะทำอะไรดีอะไรเงี้ยทำอะไรแล้วมันจะโอเคนะทำอะไรแล้วมันจะมีคนดูนะทำอะไรแล้ว คือก็ไม่ได้คิดอะไรมากสมัยนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรชัดขนาดนี้ creator คืออาชีพอะไรมันก็ไม่ได้เคลียร์มากเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พยายามทำในตอนนั้นนะครับถ้าใครกลับไปดูนะก็คือให้ข่าวสารนะครับคล้ายๆกับ พยายามคิดว่าเอ๊ะเราทำอะไรได้อย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนกับเมืองนอกมีอะไรมาเนาะก็เราก็พอภาษาอังกฤษพออ่านออกพอฟังได้อย่างเงี้ยเราก็จะจับประเด็นมาใช่ไหมแล้วก็มาแปลนะครับแต่ว่าวิธีการแปลหรือว่าการใช้ภาษาในสมัยก่อนเมื่อประมาณ10ปีก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่ลุงแมวพยายามทำเนี่ยคือลุงแมวพยายามทำเป็นเหมือนสำนักข่าวนะในความหมายก็คือว่าโอเคข่าวว่ายังไงนะก็มาปุ๊บแปลให้ฟังแล้วก็มีการตัดตัว หน้าข่าวมาด้วยนะครับหน้าข่าวมาใช่ไหมแล้วก็เอามาพูดมา quote อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้คำให้แบบว่า พยายามจะใช้ precision มันสูงๆอะนะเหมือนกับเป็นสำนักข่าวคุณภาพนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำแล้วก็ทำอยู่พักใหญ่ๆเลยนะก็ แต่ก็จำไม่ได้ว่ามันทำไปจนถึงกี่ศัพท์อะนะแล้วก็แต่จำได้ว่าทุกครั้งที่ทำประมาณเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลุงแมวนะคือเนื่องจากถ้าเราจะต้องใช้คำที่มันแบบมี precision สูงๆอย่างเงี้ยนะก็จะอัดแบบ จำได้ว่าอัดทีละประโยคอะถ้าใครลองกลับไปฟังอาจจะรู้สึกได้คือมันจะมีความเครียดในน้ำเสียงหรืออาจจะไม่ท่านผู้ชมอาจจะจับไม่ได้ก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีความเครียดในน้ำเสียงเพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะต้องพูดให้ตรงประเด็นในทุกประโยคเนาะไปเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำวิดีโออะมันจะมีการแบบอัดแล้วพูดใหม่พูดแล้วอัดใหม่พูดแล้วอัดใหม่พูดแล้วอัดใหม่พูดผิดอัดอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สบายเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยถ้ามันเป็นทักษะที่เราฝึกเนาะมันก็จะเป็นทักษะที่เหมือนกับเป็นนักข่าวนะเป็นสำนักข่าวระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะในตอนนั้นน่ะเออคือก็พยายามฝึกฝนตัวเองไปเนาะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ทำขนานคู่กันมาเลยนะครับ ก็คือตัว Gadget Review นะ ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับว่าโดยฐานของลุงแมวเนี่ยลุงแมวเป็นคนชอบเล่นของอยู่แล้วนะ แล้วก็ถ้าเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วถ้าติดตามช่องอะก็ไม่ได้ซื้อของอะไรเยอะขนาดนี้นะ คือมันก็ เพราะว่าเราไม่ได้เป็น YouTube นึกออกเปล่าเราไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะเราก็เป็นผู้ใช้ ผู้เล่น เล่นเกมนะครับผมเท่านั้นเองนะก็ไม่ได้จะมาซื้ออะไรกันแบบมากมายเพราะไม่ได้มองมันคือการลงทุนนะเพราะฉะนั้นน่ะก็ แต่ว่าไม่ว่ายังไงอะตอนรีวิวอะลุงแมวก็จะรีวิวมันอย่างที่ลุงแมวเป็นนะในความหมายที่ว่าลุงแมวไม่ได้สนใจเรื่องสเปกนะเพราะว่าไม่มีความรู้นะครับก็แล้วก็รู้สึกว่าเวลาแบบดูแล้วแบบมีสเปกมาอ่านอย่างเงี้ยก็เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นมากเนาะแต่ว่าลุงแมวสนใจเรื่องว่าประสบการณ์ของมันเป็นยังไงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นช่องรีวิวใช่ไหมก็พยายามจะทำให้มันเป็นช่องรีวิวอะคือมีจะใช้คำนั้นก็ได้นะคือว่ามีคุณภาพของการรีวิวนะแบบที่ มาตรฐานแล้วกันใช้ว่ามาตรฐานแล้วกันนะคือประมาณว่าช่องอื่นเขามีอะไรถ้าทำได้เราก็พยายามจะมีให้มันเหมือนช่องอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทุกอย่างก็เคลื่อนมาเรื่อยๆใช่ไหมเข้าสู่ Play 5เข้าสู่Switch เข้าสู่ Switch 2อะไรเงี้ยนะก็มาถึงจุดนี้นะครับแล้วมันก็ถึงจุดที่ เราเริ่มรู้สึกว่าลุงแมวก็จำไม่ได้แล้วอะแต่ว่าเราเริ่มรู้สึกว่ามันจะต้องเป็น Daily Upload นะเพราะว่าเคยทำ อยากให้ท่านผู้ชมลองจินตนาการนะว่าแบบสมมุตินะแบบว่าเราทำวิดีโออ๋อมันมีเงื่อนไขอย่างงี้แต่พูดก็เหมือนแก้ตัวนะแต่ว่า ก็จริงๆก็เรียกแก้ตัว <laughs> แต่ว่าพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าความรู้สึกของการทำวิดีโอมันเป็นยังไงสมมุตินะครับสมมุติว่าลุงแมวตั้งใจทำวิดีโออันหนึ่งมามากๆเลยนะแบบโอ้โฮแบบใช้เวลาแบบ7วันสมมุตินะแล้วก็ ปล่อยออกไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็หวังกับมันมากเพราะเราใช้เวลากับมันเยอะถูกไหมปรากฏว่ามันมีคนดูอยู่สัก200คนอย่างเงี้ยเนาะ500คน1,000คนอย่างเงี้ยโอ้โฮมันแบบแย่มากเนาะก็พยายามจะคิดว่าแล้วจะทำยังไงอะให้ เรา มียอดวิวมากกว่านี้อันนี้หมายถึงในตอนนั้นอะนะมันก็เลยนำมาซึ่ง การค้นพบในสมัยนั้นนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำ Daily Upload อะทำทุกวันสิมันมีโอกาสมากกว่านะที่จะมีคนดูนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูทูบเนี่ยมันสำหรับลุงแมวนะคือตอนนั้นอะนะครับคือมันไม่ได้เป็นเรื่องของ quality ของ1คลิปนะแต่มันเป็นเรื่องของความถี่ในการปล่อยเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องของเนื้อหาเนื้อหาในความหมายคือว่ากระแสมีอะไร keyword มีอะไร คือ YouTube ไม่ใช่หนังอะแล้วจริงๆ YouTube เนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับบันทึกระหว่างทางหรือว่าถ้าเป็นข่าวหรือข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยนะเราก็เลยรู้สึกแบบเนี้ยมันน่าจะโอเคดีกว่าแล้วลองทำเนอะแล้วก็ปรากฏว่ายอดวิวมันดีกว่านะครับการเติบโตมันมากกว่าก็เลยติดอย่างนั้นมานะว่าจะต้องทำเป็น Daily Upload ซึ่งอันนี้อาจจะไม่จริงก็ได้นะเพราะว่าอย่างเช่นหลายๆช่องที่เรารู้จักเนาะเขาก็ไม่ได้ทำ Daily Upload นะครับเขาก็ทำแบบบางทีก็อาทิตย์หนึ่งทำ2วิดีโอหรือวิดีโอเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่า High Quality ก็มีคนดูเยอะแบบนี้ก็มีนะซึ่งมันก็อาจจะเป็น วิถีของแต่ละคนแล้วแหละว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวรู้สึกว่าเรา ทำแล้วมันรู้สึกโอเคกับแบบนี้นะ แต่ก็ถ้าลองดูอ่ะมันก็จะยังมีความเป็นแบบ พยายามจะเป็นสำนักข่าวบางอย่างเนาะแล้วก็พยายามจะเป็น อะไรล่ะรีวิวเวอร์บางอย่างอะไรเงี้ยที่มีคุณภาพแบบรีวิวเวอร์นะแบบมาตรฐานรีวิวเวอร์เนาะแล้วก็เวลาก็เคลื่อนมาเรื่อยๆครับซึ่งที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ตรงไทม์ไลน์นักนะแต่ว่าอันนี้คือพูดจากความทรงจำซึ่งก็ไม่รู้ว่าคงไม่มีใครจำได้ <laughs> ลุงแมวก็จำไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือจากสิ่งที่ลุงแมวคิดเนี่ยแล้วก็มันมาถึงจุดหนึ่งอ่ะมันเป็นจุดที่ก็คงใกล้ๆกับจุดนี้แล้วมั้งคือมันเป็นจุดที่ ใช้คำว่าอะไรดีลุงแมวมีคำถามครั้งใหญ่เหมือนกันว่าพอเราทำทุกวันหรือแทบจะทุกวันเนอะแล้วเราก็เบื่อใช่ไหมเราก็เบื่อแล้วเราก็รู้สึกว่า โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะเช่นถ้าเกิดสมมติว่า ลุงแมวทำเรื่องรายงานข่าวเนี่ยวันนี้ข่าวมีอะไรบ้างนะครับแบบว่า3 4 5เรื่องซึ่งจริงก็มันก็ยอดวิวเยอะบ้างไม่เยอะบ้างอะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่นะซึ่งก็ทำนะแล้ว แต่ว่าถึงจุดนี้คือข่าวเนี่ยมันมีจากที่อื่นเร็วกว่าเนาะเช่น Facebook เร็วกว่านะครับทำเพจเร็วกว่านะกว่าที่ ข่าวมาปุ๊บเนะกว่าเราจะอัดวิดีโอตัดต่อลงอย่างเงี้ยแล้ว ข่าวในเพจเขาทำไปหมดแล้วนะครับคืออะไรที่มันเป็นเรื่องเร็วจริงๆอ่ะพวก Facebook Twitter มันเร็วกว่าวิดีโออยู่แล้วโดยธรรมชาติเนะแล้วก็เลยสงสัยว่าบางทีเราทำแค่ช้าไปประมาณแบบ5ชั่วโมง10ชั่วโมงหรือว่าบางทีทำไป 2-3 ชั่วโมงช้ากว่าเนี่ยมันไม่มีคนดูเลยนะเพราะว่า เขาดูไปหมดแล้วนะครับเขาคุยกันไปแล้วเขาเล่นกันไปแล้วนะหรือว่าบางทีอยู่ที่ปลายกระแสนะก็ไอ้ความที่เราพยายามทำตรงนั้นนะมันก็ไม่มีประโยชน์นะมันก็เลยนำมาซึ่ง ความคิดอันนั้นเรื่องที่1นะอันที่2ก็คือว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคือลุงแมวดูข่าวเกมอยู่ทุกวันนะเพราะว่าก็เป็นเกมเมอร์เนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูข่าวเกมอย่างเดียวนะครับในความเป็นจริงเราก็แบบดูข่าว บ้านเมืองเศรษฐกิจอะไรเงี้ยนะการเมืองดูข่าวบันเทิงดูก็เหมือนทุกท่านนะเกมก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบมันจะวิ่งเข้ามานะแล้วก็หลักๆก็คือดูไปเพื่อแบบจะเล่นเกมอะไรดีมันมีอะไรออกใหม่อะไรก็เหมือนทุกท่านนะครับก็ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งอะเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากจะ ใช้คำว่าอะไรดีคือไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องเกมทุกวันเนาะไม่ได้เหมือนที่เคยพูดอะไม่ได้อยากจะ แบบบางทีมันก็เบื่อนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากจะทำข้อมูลอะไรที่มันแบบแน่นมากขนาดนั้นเนาะคือ ยังไงดีล่ะเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ทำอะ เพจมันทำไปแล้ว <laughs> อย่างอื่นคนอื่นเขาทำไปหมดแล้วในช่องทางอื่นนะแล้วเราจะมาเสียเวลาทำมันอีกทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือพอถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบ ให้คนดูเราเพราะว่าเป็นเราอะอันนี้อาจจะเป็นปัญหากับหลายๆท่านที่บอกว่าคุณภาพแย่ลงในช่วงหลังอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคือลุงแมวก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะให้เราเป็นเราแล้วแบบก็ทำคิดถึงสูตรหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มันเกิดแต่จำไม่ได้มันเกิดขึ้นตอนไหนนะครับคือระหว่างที่เราทำพวกรายงานข่าวหรือรีวิวแกดเจ็ตอะไรไปด้วยเนี่ยมันก็มีการ เปิดกล้องคุยเป็นบางครั้งอะนะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำเนี่ยก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีในแง่ที่ว่าก็จะมีคนมาให้กำลังใจนะ จะเรียกมีคนมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในอีกแง่หนึ่งอะเราก็ได้ปลดเปลื้องนะความรู้สึกของเราในตอนนั้นไม่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกอะไรก็ตามนะแล้วก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับมันมีความเป็น <coughs> community อะมันมีความเป็นแบบ การเชื่อมโยงอะไรกันอยู่บางอย่างนะก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูแบบ ใช้คำว่าอะไรเหมือนกับมันทำให้เรา happy อย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆอะเราพูดแบบนี้นะคือหมายถึงว่าลุงแมวพูดแบบนี้นะเราไม่ได้แบบมี precision สูงๆหรืออาจจะเรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นสำนักข่าวอ่ะมันก็คือช่วงที่นักข่าวเขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในช่วงไลฟ์หลังจากที่ อะไรล่ะ ไลฟ์หลังจากที่แบบออกข่าวทีวีอ่ะมาเป็นออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็จะมี character มากขึ้นนะแล้วก็ลุงแมวก็ happy กับทิศทางนี้พอสมควรนะคือแน่นอนในเชิง production นะของคนทำเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะทำเยอะเนาะไม่ต้องแบบโอ้โหไป cap หน้าจอมานะไป snap ข่าวมามามีสคริปต์ที่จะต้องแบบตั้งใจพูดในแง่ที่ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ1 2 3 4 5แล้วก็อันนี้พูดว่าอะไรเดี๋ยวคนนั้นพูดอย่างนี้โค้ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ใช้วิธีว่ามันไม่ใช่ว่าลุงแมวไม่พูดถึงเรื่องเกมหรือข่าวเกมนะแล้วก็มันไม่ใช่ว่าลุงแมวพูดไปเรื่อยเนาะคือในความหมายคือว่ามันไม่สามารถพูดไปเรื่อยได้นะครับมันก็ต้องไปเอามาจากอะไรสักอย่างนะคือ จู่ๆจะมานั่งมโนว่า อันนี้จะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมก็เราก็แก่แล้ว <laughs> คือก็คงไปอ่านอะไรมาเจอสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่า การที่จะโค้ดนะครับว่ามีเรื่องนี้หรือว่าสำนักข่าวนี้มีคนพูดถึงบางทีก็พูดนะแต่ว่าหลังๆนี้ก็อาจจะพูดน้อยลงนะครับก็เลยพูดออกมาเลยว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยไปอ่านข่าวมามันเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วก็อาจจะจับแค่ประเด็นบางอย่างแล้วก็ดึงออกมาขยายแล้วก็มาคุยนะครับไม่ได้เป็นทั้งหมดคือพูดง่ายๆคือมันก็เป็น opinion มากขึ้นนั่นแหละเพื่อที่แล้วก็ เชื่อมโยงไปกับเรื่องอื่นนะเรื่องแบบ เรื่องชีวิตเรื่องอะไรแน่นอนว่าในระหว่างทางนะครับคือความรู้สึกเป็นโรคประสาทของลุงแมวเองที่เฮ้ย เราไม่ได้ อะไรอะเราไม่ได้อัปโหลดเลยนะช่วงนี้อย่างเงี้ยเราต้องหาอะไรอัปโหลดสักอย่างนะอย่างเงี้ยอันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางทีเราก็รู้สึกว่า เราต้องอัปโหลดอะไรบางอย่างอะแต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยในช่วงนี้นะแต่มันก็ต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีบางเนื้อหา ที่ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อหาที่วนไปวนมาซ้ำเดิมซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้นะแต่ว่า ถ้าดูในภาพรวมแบบมองแบบคนหลังบ้านนะเราก็จะเห็นว่า หลักๆเนื้ออันนึงคือเนื้อหาอะไรที่ อย่างเช่นนะ Switch 2ซื้อดีไหมอย่างเงี้ยซื้อ Switch 2ในปีนี้ดีหรือเปล่า ตอนนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามดูเป็นประจำก็จะรู้สึกมันพูดอีกแล้วมันวนเวียนวนไปมานะแต่ว่าในแง่นึงก็คือว่าเนื้อหาทำนองเนี้ยนะการเป็น buying guide เนี่ยคือลุงแมวคิดว่าคน หนึ่งก็คือเป็นฐานนะเป็นฐานของคนดูช่องนี้อยู่แล้วประมาณนึงนะครับแล้วก็อย่างที่2คือในเชิงอัลกอริทึมอ่ะมันก็เป็นเนื้อหาที่ทำให้คนดูมากขึ้นนะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือยอดวิวมันไม่ได้แย่นักนะครับก็เลย ถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกนะมันก็จะต้องมีเนื้อหาทำนองเนี้ยพยายามจะฟีดนะแต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันทันสมัยในความหมายที่ว่าโอเคเนี่ยเรามาอัปเดตกันนะครับว่า ใช้มาแล้วเป็นยังไงนะหรือว่าตอนนี้มันน่าซื้อไหมในเดือนนี้ซึ่งบางทีสถานการณ์มันก็เปลี่ยนจากเดิมเนอะสถานการณ์บางเดือนแต่บางทีมันก็สถานการณ์ก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นแบบนั้นนะส่วนว่า คือพูดง่ายๆก็คือว่า ณจุดเนี้ยนะใกล้จะถึงแสนซับเนี่ยก็ความรู้สึกจริงๆเลยก็คือว่าอยากทำให้ช่องเนี้ยมันเป็นช่อง ที่เป็นเรื่องของลุงแมวมากมากกว่าเดิมเนอะซึ่งแน่นอนว่าลุงแมวก็ไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนหน้าตาดีไม่ใช่ อะไรทั้งนั้นนะครับก็เข้าใจแหละว่ามันเลยไม่ค่อยมีดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ที่ทำไมต้องแบบมีลุงอ้วนๆคนนึงมานั่งคุยบางทีก็เป็นเรื่องชีวิตอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีก็เหมือนกับแบบมานั่งแล้วก็บ่นๆนะแล้วก็จะมีแบบมาคาดหวังว่าแบบเฮ้ยจะต้องแบบทำเงินให้ได้จะต้องแบบไปตรงนั้นตรงนี้แล้วจะประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนกับว่ามันต้องทำดีกว่านี้สิถึงจะได้เงินนะอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็ใช่นะมันก็ใช่แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันก็ได้เท่านี้ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคือ ก็ แล้วคืออย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยมันสบายนะครับคือทำใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ทำดีกว่านี้ก็ได้ในความหมายที่ว่าในเชิง production นะคือมันก็ทำดีกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าในความรู้สึกของลุงแมวอ่ะในที่สุดแล้วมันก็เหมือนกันในความหมายที่ เนื้อหามันก็คงเป็นอย่างนี้แหละนะมันอาจจะ precision หมายถึงคำนะในการพูดต่ำกว่าอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเนื้อหามันก็คงเป็นทำนองเนี้ยมันกลายเป็นมวลใหญ่ๆที่เหมือนกับ อะไรดีล่ะคือ มันเหมือนกับ vlog อ่ะก็ถ้าพูดอย่างนั้นก็ถูกนะครับมันก็คือ vlog ของลุงคนหนึ่งที่ ชอบเล่นเกมเนี่ยชอบซื้อของซื้อ gadget อะไรเงี้ยนะแล้วก็มีทัศนคติประมาณนี้เป็นคน Gen Y อะไรเงี้ยนะแล้วก็ทำให้มัน เหมือนกับ คือลุงแมวก็อยากจะรู้สึกสบายคำว่าสบายนี้ไม่ใช่เรื่องเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า สมมุตินะมันก็ทำได้นะครับเช่นแบบแทนที่จะอัปโหลดทุกวันใช่ไหมทำ3วันมารวมกันแล้วก็ทำให้ quality ของตัวเนื้อหาอะไรมันดีขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เนื้อหาสิรูปแบบมันดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำได้อยู่แล้วเนาะตาม เพราะเราก็ทำทุกวันอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าลุงแมวไม่ได้อยากจะแบกรับความรู้สึกแบบนั้นน่ะว่าแบบ มันเหมือนกับเป็นโปรเจกต์ที่ค้างคาที่ซ้อนอยู่แล้วก็เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอะว่าลุ้นในทุกมิตินะว่าเฮ้ยโพสต์ไปแล้วมันจะ มีคนดูไหมนะมันจะเป็นยังไงอันนี้อาจจะเป็นนิสัยลุงแมวด้วยแหละว่าอยากจะทำเสร็จแล้วก็ปล่อยแล้วก็ลองดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงเนาะซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้แบกรับความผิดนี่ไว้คนเดียวนะถ้ามองว่าสิ่งนี้คือความผิดว่ามันทำให้คุณภาพของช่องแย่ลงหรืออะไรนะคือสิ่งหนึ่งที่อาจจะโทษถ้าอยากจะโทษได้ก็คือเราก็ต้องโทษYouTube นี่แหละ <laughs> นี่โทษ YouTube เฉยแต่ว่าในความหมายคือว่า ทุกอย่างมันมีเงื่อนไขนะครับมันบีบรัดเข้ามานะมันบีบรัดเข้ามา จนให้มันต้องเป็นแบบนี้แล้วในฐานะที่ลุงแมวก็ ด้วยอายุขนาดนี้เนาะมี บัดเจ็ตเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีเวลาเท่านี้มันก็แล้วก็พยายาม struggle เนาะพยายามต่อสู้อะไรใดๆมันก็ออกมาเป็นแบบเนี้ยเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นน่ะคือมันคง ไม่สามารถเป็นอื่นไปได้เนาะซึ่งหลายคนอาจจะมองว่านี่คือการยอมแพ้ก็ได้นะหรืออาจจะมองว่ามันคือความแบบไร้คุณภาพความไม่ใส่ใจการตีหัวเข้าบ้านอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า อันนี้มันคือจุดที่เหมือนกับ ลุงไหวณวันนี้นะณวันนี้นะถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าลุงถูกหวย <laughs> เดี๋ยวว่ากันอีกทีถ้าภาระในชีวิตมันน้อยลงนะครับแล้ว มันมีวิธีอื่นในการทำอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเป็นอีกแบบนะแต่ว่าณจุดนี้เนี่ยก็ยังเป็นทำนองเนี้ยนะซึ่งเข้าใจนะลุงแมวเข้าใจเลยว่า หลายๆท่านที่คอมเมนต์มานะว่าแบบคุณภาพมันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็อาจจะจริงนะคือแต่ว่าในอีกทางหนึ่งก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบเคยดูหนังอะของผู้กำกับนะแบบว่าตอนอายุห่างกัน10ปีอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะมันก็ไปตามวัยตามความสนใจลุงแมวกลับมองกลับกันด้วยซ้ำนะว่า เขาเรียกอะไร ภาวะที่ลุงแมวเป็นอยู่ตอนเนี้ยคือมานั่งคุยๆกับกล้องซึ่งถ้าเป็นเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนี้ทำไม่ได้เลยนะครับไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นคือพูดได้ประมาณ2ประโยคก็ต้องตัดแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็พูดเนี่ยพูดมาตั้ง22นาทีแล้วนะพูดได้ยังไงนะครับคือมันเป็น มันก็เป็น สมัยก่อนเคยได้ยินเนี่ยเมื่อประมาณก็เกือบ10ปีแล้วมั้งที่เขาพูดกันอันนั้นเขาคงอาจจะทำมานานคือมันเป็นคอนเทนต์ที่โตไปกับเราคือคนดูอะก็โตในความหมายนี่คืออายุก็มากขึ้นเนาะ พออายุมากขึ้นไปด้วยกันน่ะอารมณ์ความรู้สึกอะไรมันก็เปลี่ยนลุงแมวก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันคือช่องมันเปลี่ยนไปใช่เนาะแต่มันก็ไปตามอายุอะโตขึ้นไม่ได้มีความหมายว่ามันดีขึ้นหรืออะไรนะ แล้วมันก็สะท้อนอายุขนาดนี้ความรู้สึกของคนวัยประมาณนี้มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วจริงๆมันก็สะท้อนโลกที่มันกำลังเกิดขึ้นด้วยเนาะว่า หรือพูดในอีกแง่หนึ่งก็คือว่า YouTube เนี่ยณจุดนี้ที่ลุงแมวใช้อะ มันแน่นอนมันเป็นเรื่องของคอนเทนต์เป็นเรื่องของการ หารายได้ด้วยนะครับถ้าไม่มีรายได้เราก็คงไม่ทำเราก็ต้องถูกบีบให้ไปทำอย่างอื่นถูกไหมแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งอะมันเป็นเหมือนกับ Social Network นะมันเป็นเหมือน community อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่ได้เปิดกล้องคุยอย่างเงี้ยมันก็ ได้ release อะไรบางอย่างหรือว่าถ้าไม่ release ก็ confirm ตัวเองในบางเรื่องบางอย่างซึ่งบางทีมันก็อาจจะดูไม่มีสาระอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆคือ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นะ โอเค นะก็ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับลุงแมวโม้มา23นาทีแล้วได้เวลาที่
อุ้ย ไงลิซี่ครับคริสเหรอคนนี้คริสหรือว่าลิซี่นะเห็นแต่ก้น
โอเคกระต่ายมาทักทายละลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่ในถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ